สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้ออาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ หนูน้อยมาสายแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อเมื่อเช้านี้หนูน้อยไปตลาดท่านผู้ชมไปซื้อของเตรียมของ มื้อแลงสิหักข้าวโพดแล้วท่านผู้ชมไปซื้อของเตรียมของมาให้ หมู่เขาเจ้ากินเนาะค่ะเนาะ ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่เพิ่นกินท่านผู้ชมไปเตรียมของหลายอย่างคนหลายท่านผู้ชมจ้างเพิ่น คนหลายท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิมาว่างร่วมเลขเด่นทุกสูตรของแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อของแม่นางของพอกมสิบของพอจอยของ ปูสังขะ หนูน้อยลงครบทุกสำนักแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สิเป็น เลขเด่นหนูน้อย ร่วมหาสูตร หลักร้อย แล้วก็สูตรสี่หางสามหาง สูตร เก้าหาง ร่วมทุกสูตร คำนวณของแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมมื้อนี้หนูน้อยมั่นใจเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องสายวิ่งสายรูด ถ้ามาเบิ่งท่านผู้ชม หนูน้อยสิฟัน วิ่งรูดตัวใด มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งหลักร้อยกันก่อนเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยเตรียมข้อมูลมาแล้วท่านผู้ชม หลักร้อยลาวพัฒนานะคะงวดที่ผ่านมาเด่นสามสี่ห้าหลุดเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ งวดนี้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อหรือว่าท่านใดที่อยากจะคำนวณสูตรเอง หนูน้อยเขียนสูตรมาให้นำเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาเลขออก เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหลักร้อยนี่คำนวณบ่ยากเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เอาไปคำนวณได้เลยท่านผู้ชม หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เอาตัวข้างหน้านี่เด้อท่านผู้ชม เอาเจ็ด บ่ต้องบวกกับหลักใดเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องบวกกับหลักใด ดึงเจ็ดลงมาเลย ดึงเจ็ดลงมาตั้งแล้วก็บวกหนึ่งเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้า ก็จะได้เลขเด่นหลักร้อยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ เจ็ดแปดเก้าเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาท่านผู้ชม บางสูตรก็เขียนมาให้บางสูตรก็บ่ได้เขียนเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยหลงลืมเป็นประสาทท่านผู้ชม ตั้งแต่หนูน้อยคิดคำนวณแนวทางไทยแล้วก็ลาวพัฒนามานี่รู้สึกสิเป็นประสาทแล้วล่ะท่านผู้ชม เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งไปนำกันท่านผู้ชม สูตรสามหางงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นเลขติดหลุดบ่มีจักโตเนาะท่านผู้ชมลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา เข้าเลขเด่นเป็นบางสูตร จับคู่บ่เข้าจักสำนักเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชม สูตรนี้สูตรสามหาง วิธีบวกวิธีทำ ตามนี้เลยเด้อค่ะเด้อ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนก็เอาเลขงวด ล่าสุดมาบวก หน่วยสิบ เลขเด่นเลขเด่นนะคะ เจ็ด ก็คือหลักหน่วยท่านผู้ชม หลักหน่วยบน เจ็ดนี่บ่ต้องบวก ดึงออกมาเลยท่านผู้ชม เจ็ดแปดเก้า คือกันกับหลักร้อยเลยท่านผู้ชมบัดที่นี่หาค่าเลขติด เลขติดนี่สิใส่วิธีลบเด้อค่ะเด้อ หน่วยสิบหลักหน่วยหลักสิบบวกกัน รางวัลที่หนึ่งลาวพัฒนานะคะหลักหน่วยหลักสิบบวกกันบวกเจ็ด ได้สิบสี่ สิบสี่ลบหนึ่งนะคะใช้วิธีลบนะคะสิบสี่ลบหนึ่ง เหลือสิบสาม เอาเลขตัวท้ายมาตั้ง เด้อค่ะเด้อ ได้เลขเด่นเลขติดก็คือสามนะคะจับคู่ เจ็ดสามแปดสามเก้าสามบนล่างไปกลับด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมา สูตรสี่หางท่านผู้ชม ต่อมาจะเป็นสูตรสี่หางสูตรสี่หาง งวดที่ผ่านมาหลุดอันนี้คือสูตรสี่หางท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่สูตรนี่หนูหน่อยบ่ได้เขียน มาให้ หนูหน่อยก็ลืมท่านผู้ชมเป็นประสาทละท่านผู้ชมเป็นประสาทวิธีทำตามนี้เลยเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็คือวิธีทำ บ่ได้เขียนวิธีทำมาบอกท่านผู้ชมหน่วยสิบร้อยหลักสิบบวกหลักร้อยนะคะ หลักสิบบวกหลักร้อยได้เท่าไหร่แล้วบวกหนึ่งคงที่ หลักกะ วางลงเป็นเลขเด่นต่อมาหาเลขติดก็คือหลักหน่วยบนบวกเจ็ดคงที่ หลักหน่วยบนบวกเจ็ดคงที่ เด้อท่านผู้ชมได้เท่าไหร่แล้วก็บวกไป สถิติวิธีทำท่านผู้ชม สูตรสี่หางนี่บ่ได้เขียนสูตรลงใน ในกระดาษให้เลยท่านผู้ชมเอางวดหน้าสิเขียนลงให้เด้อค่ะเด้อหนูหน่อยลืมท่านผู้ชมงวดนี้ท่านผู้ชมเลขเด่น เลขเด่นสูตรสี่หางนะคะได้เด่นเก้าเลขติด สี่หกเจ็ดแปด จับคู่สี่คู่สี่หางบนล่างไปกลับนะคะ มีเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาสูตรนี้ท่านผู้ชมหนูหน่อยว่างงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมา ว่างเป็นงวดแรกท่านผู้ชมว่างเป็นงวดแรกก็หลุดเลยขึ้นเวทีสูตรได้สูตรนั้นท่านผู้ชมก็หลุดเลย ลาวพัฒนาสูตรเก้าหางท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องมักสูตรใดเลือกเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อเลือกเบิ่งเอา สูตรได้เข้าเบิ่งสูตรนั่นสูตรได้หลุดเบิ่งไปก่อนหรือว่าจะเอาไปเทียบใส่กับเลขเด่นเจ้าของเด้อค่ะเด้อถ้ามันชนกันถ้ามัก ค่อยจัดเด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนาตอนนี้มีหลายสูตรเด้อค่ะเด้อ บนหน้าหลุดพร้อมกันดอกหน้าท่านผู้ชมต้องเข้าจักสูตรใดสูตรหนึ่งละท่านผู้ชมตั้งหลายสูตรงวด เมื่อนึงหันกะออกเลขเบิ้ลเนาะค่ะเนาะเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างกะ หักปลายปากกาเซียนคือกันท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมสำหรับอ่างวดนี้สูตรเก้าหางเนาะค่ะเนาะวิธีบวก วิธีทำอันนี้หนูหน่อยเขียนแล้วล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าหนูหน่อยมาเขียนแผ่นตัวใหญ่ๆให้อยู่ หนูหน่อยก็หลง หลงลืมเขียนสูตรบอกนำในกระดาษแผ่นนี้ มันก็เลยเป็นมัวๆแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่สูตรนี้สูตรเก้าหางท่านผู้ชมวิธีบวกวิธีทำตามนี้เลยนะคะแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ วิธีบวกวิธีทำหน่วยสิบร้อยพันหมื่น หลักหมื่นบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยเด้อท่านผู้ชมหลักหมื่นบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วย ได้เลขเด่นตัวไหนเอามาตั้งนับไปหกเจ็ดแปด ต่อมาเลขติด หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักหมื่นล่าสุด งวดที่เลขออกนะคะเนาะหลักหมื่นก็คือแปดนะคะ แปด บวกกันสามครั้ง แปดสามยี่สิบสี่เก้าสี่มาตั้งสี่ห้าหกนับไปเลย บวกว่าอยากท่านผู้ชม ท่านใดบวกว่าเป็นกระถาเบิ้งน้ำแอดมินหนูหน่อยก็ได้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสูตร เก้าหางท่านผู้ชมเลขเด่นได้หกเจ็ดแปดเลขติดสี่ห้าหก จับคู่หกสี่หกห้าหกหก เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสี่แปดห้าแปดหกพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมา สูตรนี้ท่านผู้ชม สูตรที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านรอคอยเนาะค่ะเนาะ เด่นเดินดีเลขติดสองตัวมาหนึ่งตัวสองตัวสุดสองแล้วก็เลขไม่มาด้วยกันก็คือเลขดับคู่ บนล่าง งวดที่ผ่านมาเด่นเดินดีเข้าไปที่เด่นหนึ่งเลขติดหลุดงวดที่ผ่านมาเลขติดหลุดเด้อท่านผู้ชม มาที่นี่ สูตรเลขติดนี่หลุดบ่เกินงวดหนึ่งเนาะท่านผู้ชมงวดนี้น่าจะกลับเข้ามาอีกก็ได้ สองตัวหลุด สูตรสองตัวสูตรสองเข่าเลขไม่มาด้วยกันดับผ่านเอาอยู่นะคะ อาท่านผู้ชมงวดนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ รวมเด่นห้าสูตรได้เด่นตัวไหนมาดูกันเลยนะคะ เด่นเดินดี เด่นเดินดี มันมีสูตรเลขแลนตัวเดียวอยู่ท่านผู้ชม งวดที่แล้วหนูหน่อยว่าสิว่างแม่นบ่หนูหน่อยลืม เด่นเดินดีงวดนี้ได้เด่น สามสี่ ห้านะคะ หนูหน่อยลืม ลืมบอกเอาเดี๋ยวท่านผู้ชมเอา เอาเด่นหาสูตรก่อนจังเบิงนะคะเนาะเตรียมข้อมูลไว้แล้วท่านผู้ชม ต่อมาเลขติดนะคะ เลขติดเดินดีมากๆเลยงวดล่าสุดงวดที่ผ่านมา หลุดเด้อท่านผู้ชม เดินยาวมาสิบ สิบสามงวดติดสิบสามหรือสิบสี่งวดท่านผู้ชม อ่าเลขติด เลขติดงวดนี้ได้เด่น แปดห้าสอง สองตัว มาหนึ่งตัว หรือกอดข้อกันมาใดสูตรนี่โดนโดนจังสิกอดข้อกันมาเด้อค่ะเด้อ เลขหาสูตรงวดนี้เด่นแปดดิท่านผู้ชม ได้เด่นแปดกับสอง แปดชนกันแล้วหาก็ชนกันแปดก็ชนกัน ต่อมาสองตัวสูตรสอง สองตัวสูตรสองงวดนี้ได้เด่นแปด เก้า เลขชนกันแปดเด้อท่านผู้ชม เลขชนกันแปด ดับคู่บนล่างเลขไม่มาด้วยกันนะคะสูตรนี้ เลขไม่มาด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ดับคู่บนล่างเด้อท่านผู้ชมเป็นเลขเด่นที่มาได้แต่เป็นเลขที่ดับคู่บนล่างนะคะงวดนี้ได้ ได้ศูนย์กับห้า ศูนย์กับห้าก็คือดับคู่นะคะดับคู่บนล่าง ร่วมเลขเด่นหาดสูตร ได้จักโตท่านผู้ชมสามสี่ห้า มาเบิ่งไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มองได้บวกผิดบวกถือกะ ทักท้วง ได้นำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแต่ละสูตรแอดมินหน่อยก็ได้บอกไปหมดแล้วท่านผู้ชม สามสี่ห้าแปดสอง สามสี่ห้าแปดสอง เก้า ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ท่านผู้ชมหกโต สิวินกันได้บ่ท่านผู้ชม หกโตนี่สิวินกันได้บ่ท่านผู้ชม นานลุ่นอยู่เด้ท่านผู้ชม เลขที่ชนกันก็คือแปดนะคะ เลขที่ชนกันก็คือแปดห้าห้าสามสูตรชนกันไปที่ แปด กับห้าท่านผู้ชม ชนกับเลขสูตรจับคู่แน่บ่ท่านผู้ชม สูตรสามหางสี่หางเก้าหางมีชนแปดหาบ่ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แปดหามันชนกับ สูตรเก้าหางอยู่ได้ล่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเบิ่งสูตรนั่นท่านผู้ชม งวดนี้ เลขเด่นแปดกับเก้าเด้ท่านผู้ชม เลขโน้หน่อยทุกสูตร หลักร้อยงวดนี้ หนูหน่อยว่าหนาลุ่นอยู่เด้ท่านผู้ชมหลักร้อย สำหรับท่านใดจะวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายรูดมื้อนี้หนูหน่อยฟัน ฟันรูดเก้าเด้อท่านผู้ชมฟันรูดเก้าล่าง ตัวเดียวนะคะ แม่นว่าล่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามั่นใจท่านผู้ชม ฟันรูดเก้าล่างนะคะ หนูหน่อยมั่นใจ อย่าให้เป็นคือไทยก็แล้วกัน ให้ตัวตรงออกตัวกลับ บัดที่นี้ฟันหลุดลางเก่า สิออกบนบ่เป็นทาเด้เนาะท่านผู้ชมเอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเลขมันเด่นแปดถ้าหลุดจากเก้า น่าจะเป็นแปดนะท่านผู้ชมหนึ่งแปดเก้าหนูน้อยว่าต้องมีมาให้เห็นแน่นอน เพราะว่าหนูน้อย ดักไว้แล้วท่านผู้ชม สูตรเด่นตัวเดียวสถิติ มาเบิ่งสูตรเด่นตัวเดียวท่านผู้ชมหนูน้อยว่างลงในกลุ่ม แต่ว่ายังบ่ทันได้บอกสูตรเด้อค่ะเด้อ บ่ทันได้บอกสูตร ท่านใดที่เฮ็ดเป็นแคปหน้าจอ น่าจะเบิ่งออกนะท่านผู้ชม สถิติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สถิติเจ็ดงวดติด หนูน้อยว่างงวดแรก งวดล่าสุด เด่นหนึ่ง ก็มีพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปรูดอยู่ท่านผู้ชม สูตรนี้เด้อท่านผู้ชมส่วนมากสิมาลางสิอยู่หลักร้อยเลยท่านผู้ชมหลักร้อยหลักร้อย ถ้าไปบนก็จะอยู่หลักสิบ หลักหน่วยส่วนมากเขาหลักร้อยเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยถึงมั่นใจ งวดนี้ได้เด่น เด่นเก้าตัวเดียวนะคะท่านใดจะวิ่งจะรูด วิ่งรูดเก้าเด้อท่านผู้ชม วิ่งรูดเก้านะคะ วิ่งรูดเก้าล่างตัวเดียวหางเดียว อ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอแล้วนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ